สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับครัวน้ำทิพย์ เมนูสำหรับวันนี้ก็คือ ผัดเผ็ดหมูสามชั้น พร้อมกันแล้วเข้าครัวกันเลยค่ะ ก่อนอื่นตั้งกระทะให้ร้อนแล้วใส่น้ำมันพืชค่ะ ใส่พริกแกงเผ็ดค่ะ ผัดพริกแกงเผ็ดกับน้ำมันให้หอมเลยนะคะ แล้วใส่หมูสามชั้นค่ะ หมูสามชั้นหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ผัดหมูสามชั้นกับพริกแกงให้สุกนะคะ ผัดจนสุก ผัดไปเลยค่ะ เติมน้ำเปล่า ผัดให้หมูสามชั้นรัดตัวเลยนะคะ ใส่มะเขือเปราะ มะเขือเปราะหั่นสี่แช่น้ำเกลือ ใส่มะเขือพวง ผัดให้ตัวมะเขือพวงกับมะเขือสุกและนิ่มนะคะ ใส่ถั่วฝักยาว ผัดให้ถั่วฝักยาวนิ่มค่ะ จากนั้นให้ปรุงรส เริ่มต้นจากผงปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำมันหอย ใส่กระชาย ใส่เม็ดพริกไทยอ่อน ใบมะกรูดฉีก พริกชี้ฟ้าแดง แล้วผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย เตรียมจานมาพร้อมตักเสิร์ฟเลยค่ะ ผัดเผ็ดหมูสามชั้นพร้อมตั้งโต๊ะรับประทานแล้วค่ะ